โฟคิง Toxic คน on แปดร้อยบวก ระบบลื่นไหลโคตรล้ำอัปเดตใหม่หมด ของสำหรับผู้เล่นใหม่ก็มีเยอะแยะมากมายตามนี้เลยนะครับน้องๆ และสำหรับใครที่มาเป็นกลุ่มก็สามารถรับสวัสดิการกลุ่มได้ และเร็วๆนี้ก็จะมีกิจกรรม ห้า วี ห้า ชิงเงินรางวัล สามพัน บาทนะครับน้องๆ กิจกรรมจะเริ่มวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็อย่าลืมฝึกฝนฝีมือเพื่อมาชิงเงินรางวัลกันด้วยนะครับผม ยังไม่หมดสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกรอกโค้ดเด็กดนนะครับเพื่อรับไอเทมภายในเกมด้วยนะครับน้องๆ โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กับผมไอเด็กดนคนดี มีคนเดียวนะครับใน จี ที เอ โฟร์ King Toxic นะครับน้องๆผมเนี่ยไม่ได้เล่น จี ที เอ มาเนิ่นนานแสนนานนะครับ เอาเป็นว่าด้วยข่าวด้วยอะไรต่างๆนะครับทำให้ผมแบบเบื่อเกมนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมหายเบื่อแล้วก็กลับมาเล่นสักหน่อยนะครับฮัลโหลฮัลโหลไปด้วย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 ได้ไหม
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนก็ได้ไปตึกปูนไปส่งหน่อย
เอ้ยเด็กโดนจริงไหมน่ะ
ตัวปลอม
มึงอัพคลิปหน่อยดิ มึงไม่อัพคลิปเลยอ่ะ
เออก็เดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวอาร์มเนี้ย
มึงไม่อัพคลิปเลยอ่ะไอ้เหี้ยคนรอดูมันท้อนะเว้ย
ขอโทษนะพี่ผมไม่มีทางอีกเลยครับพี่ขอโทษครับพี่
โอเคโอเคกูเข้าใจอกคนรอดูละกูเข้าใจอกคนรอดูแล้ว
ไอ้เหี้ยโดน
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะตึกปูนมันอยู่ตรงไหนเนี่ย ตึกปูนโอ้ยนู่นหรือเปล่านู่นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะว่าโรงเรียนเรามาเล่นกันเยอะหรือเปล่านะแต่ผมได้ยินมันบอกกันว่ามาเฮ้ยมาตึกปูนมาตึกปูนนะครับก็เลย ผมก็เลยให้เฮียนี่บินมาส่งนะครับที่ตึกปูนแล้วผมมาคนเดียวด้วยนะครับคนเดียวก็เฟี้ยวได้เว้ยน้องๆเราไม่จำเป็นต้องมีพรรคมีพวกตลอดไปหรอก หัดลองทำอะไรคนเดียวมั่งก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพอเองโตมาเองก็รู้ว่าการเบิ่งหนังคนเดียวกินข้าวคนเดียวไปตลาดคนเดียว นอนกอดไอ้เหี้ยไม่น่าจะคนเดียวละแก๊งเราเต็มเลยข้างล่างว่าปืนระยะนี้ถึงไหมอะคนดู นี่ ถึงไหม ดูเป้าดูเป้าดีๆปังไม่ถึงนะครับผมลงไปเล่นข้างล่างดีๆเถอะนะครับน้องๆแม่งเขาให้มาจบปูนไม่มาตีกันเลยเดี๋ยวผมลองดูดิปูนจบได้ไหม ปูนเหลือสี่สิบเอ็ดวิโอ้โหแม่งคืออ๋อ
ถูกว่าเอาไว้เอาไว้
เข้าใจแล้วมันแย่งฮะ
ได้ดื่มได้รีเพื่อนด้วยแล้ว เฮ้ยไอ้อ้วนนี่หว่าฮัลโหลเอ้ยหมูตอน
ว่าไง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 
มีมีรำมีรำกินป่ะ
เอ้ยไอ้นี่ด่าไอ้นี่ด่าไม่หยุดเลยเว้ยคนดูไอ้ตัวบนรถนี่ด่าคนอื่นไม่หยุดเลยนะเดี๋ยวผมจะยิงแม่งลงนะ แม่งหนีไปแล้ว
ตาเว้ยคนตาบอดขับรถ
นี่ไงคนตาบอดเขา
เอายิงทำไมน้องมึงเหงาเหรอหรือว่ายังไงฮะ
เออ
เอาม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 าเดี่ยวกูบ้า
ได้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 กูเดียวกับมึงก็ได้ นี่ไง เฮ้ย
กูเปิดอันตีไงไอ้เหี้ยเดี๋ยว
อันตีอะไรมึงอันตีอะไรมึง อันตีอะไรมึงอันตีอะไรมึงหืม หืมอันตีอะไรมึงเฮ้ยตัวมัน
ฮ่าเรียบร้อยแล้วมึงโดนกูแน่
เฮ้ยหัวมันเป็นอะไรเนี่ยหัวร้อน
เอาหนีดิหนีดิ
หัวร้อนเหรอ หัวร้อนเหรอก็หืมหัวร้อนเหรอ อันตีมึงหมดแล้ว อันตีมึงหมดแล้ว
แต่ฟรี
อันติ อันติมึงก็ต้านทานอะไรไม้ขี้ร้อยกูไม่ได้หรอกอีโง่
เฮ้ยเฮ้ย
โป้งวงนัวเป้งวงนัวเป้งวงนัว ตีวงใน สวย น้องๆทุกคนนะครับมาเล่นในวงปูนก็อย่าลืมเก็บพวกของพวกปูนพวกอะไรต่างๆนะไม่งั้นเราจะโดนปล้นนะครับผมซึ่งมันปล้นกันได้หมดเลยนะในวงนะครับแล้วผมเอาแม่งแล้วผมปล้นให้ดูเฮ้ยเพื่อนกูตายกูชุบก่อนเฮ้ยมีคนชุบแล้ว เอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่แทงข้างหลังนะแทงข้างหลังนะไอ้นี่คิดไม่ซื่อนะ ปึ้งโอ้โหหัวไม่แตก อืมอืมอืม อืมอืมเต็มกระบาลเลยขอกดตัวจีปล้นไหนมันกดตัวจีปล้นยังไงเนี่ยไหนเขาบอกว่ากดตัวจีปล้นได้นะเฮ้ยเอ้าแม่งโดนขโมยศพไปแล้ว มึงขโมยศพกูหรอน้องกูยังไม่ได้ปล้นเลยเป้ง นี่นะเราเราเราปล้นฟรีนี่คอนโด นี่ไงเราปล้นได้แล้ว แต่ว่ามันปล้นได้แค่ของบางอย่างนะครับปล้นได้แค่ปูนกับพวกของผิดกฎหมายนะ อืมบางตัวแม่งก็ไม่มีบางตัวแม่งก็เก็บมาแล้วนะเดี๋ยวผมจะยิงไอ้นี่นะไอ้นี่มันปากดีนะทุกคน
รับเข้าคนเข้าป้อมแก้วนะน้องเกิดน้ำใจ เดี๋ยวชื่อฟรี
หนึ่งสองครับเอ้ย นี่ไงผมยิงให้เพื่อนเล่นง่ายนะครับนี่นะครับผม เพื่อนเล่นอย่างง่ายเลยนะครับผม เอ้ยแล้วมึงไม่เอาไม้ซ้ำมันล่ะโอ้โหเอ้ยหลบก่อน
เฮ้ยยิงทำไมอ่ะพ่อมึงให้เพิ่งเพิ่งให้ปืนมาเล่นเหรอฮะ
เออทำไมมึงเป็นไร มึงด่าพ่อกูเลยใช่ไหม
เนี่ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยังโดนกูตบอยู่เลยไอ้สัส
มึงอะโดนกูตบครับเอามันดิเพื่อน ตายไหมโอ้โหยมันโดนปืนไม่ไม่ไม่ล้มด้วยไอ้นี่แม่งโปรหรือเปล่าเนี่ย โดนปืนไม่ค่อยจะล้มเลยนะ แม่งหลบแม่งหลบแม่งหลบหลังต้นไม้แม่งหลบนี่ไงกูจะยิงกดมันจนกว่ามันจะตายอ่ะเอ้ยมึงซ้ำหัวดิเพื่อนที่หัวดิเออ อะไรอะไรอะไรมึงฮะไอหัวกล้วย ไอ้มึงไอหัวกล้วยดิ ไอหัวกล้วยไอ้เหี้ยกูตีโดนเพื่อนว่ะเดี๋ยวกูตีมุมุดมุมุดนี่ไงไอหัวกล้วยตาย นี่ไงมุมุดมุมุด ขี่เล่นเยอะแยะมึงมาเล่นตรงสายยาง มึงมาเล่นตรงสายยาง มึงมาเล่นตรงสายยางทำไม หืมหืม อะไรมึงไอหัวกล้วย
บอกให้นะตายหลุดแท็กนะเพื่อนไม่ชุบนะกูบอกให้นะ
โอ้ตาหลุดแท็กไอ้เหี้ยเอ้ยของจริงว่ะ แม่งกูโดนมันฆ่าว่ะเพื่อนเพื่อนซอยนะซอยนะเพื่อนเมื่อกี้นะครับเราไปเล่นกองปูนมานะครับน้องๆก็สนุกสนานอยู่พอสมควรนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมารีวิวระบบนะครับระบบอันนี้นะครับน้องๆมันเป็นระบบ skin นะหลายๆเซิร์ฟก็อาจจะมีแล้วนะครับแต่ว่า skin เซิร์ฟเนี่ยมันสวยนะครับน้องๆคือผมจะมา รีวิวนะครับซึ่งแต่ละแต่ละอย่างอ่ะแต่ละชิ้นอ่ะแม่งคือมี skin หมดเลยนะครับนี่ก็คืออันนี้นะครับเป็น skin ไม้พูนะครับคือเราจะเลือกใช้ได้อันที่เรามีนะครับถ้าใครไม่ชัวร์นะครับกด delete skin ไปนะครับแล้วเราใช้ใหม่นะครับ มันจะเป็นไม้พูอันนี้นะนี่ก็คือเป็นของเทศกาลอะไรวะตรุษจีนอ่าเป็นของเทศกาลตรุษจีนนะครับซึ่งไม่ได้มีแค่ไม้พูนะครับมีดต่างๆนะครับมีดนี่อ่ะเอาอย่างนี้แล้วกัน มีมีดตรุษจีนมีดน้ำแข็งมีดอะไรเนี่ยเออเดี๋ยวผม delete ก่อนเพื่อความชัวร์แล้วก็กด confirm ไปเห็นนะมีดเราเปลี่ยนละ ทีนี้เป็นมีดน้ำแข็งอะนี่โอ้โหเป็น switchblade น้ำแข็งอะอย่างเฟี้ยวเลยตอนแทงนะครับเอฟเฟกต์จะขึ้นแบบโอ้โหเต็มเต็มจอเลยฮัลโหลพี่ชายพี่ชายพี่ชายอันอันนี้เอฟเฟกต์ขึ้นไหมครับหน้าจอ
เอ่อต้องแทงหลายๆรอบครับ
อ๋อต้องแทงหลายๆรอบเอฟเฟกต์ถึงจะขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับประมาณสักสามรอบหรือว่าสองรอบอย่างเงี้ยครับแล้วแต่
อ๋อ แล้วแต่ดวงใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ครับ
อ๋อโทษโทษทีครับพี่โทษทีครับ
อ่าไม่เป็นไร
ก็นะครับพี่ชายบอกว่าต้องทอง <laughs> ต้องทองไอ้เหี้ยต้องแทงนะครับต้องแทงประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับถึงมันจะขึ้นนะครับเอฟเฟกต์ไหนเดี๋ยวผมลอง มันไม่มันมีใครมีไม้พวกเอฟเฟกต์ไหมเนี่ยผมจะให้แม่งลองตีผมนะครับ คือแม่งเกรียนที่ผมโดนมานะครับเมื่อกี้ก็คือ แม่งเกรียนอยู่นะครับแล้วก็อันนี้นี่นี่นี่เดี๋ยวพาไปดู นะครับอันนี้เป็น เป็นฟาร์มชิงเงินนะครับนี่เห็นนะมันจะมีใครขึ้นเนี่ยเงินรางวัลแล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่ได้รับอะไรเนี่ย มันเป็นฟาร์มชิงเงินนะครับใครฟาร์มเก่งๆนี่ต้องมานะผมต้องมาต้องมาฟาร์มนะครับต้องมาฟาร์มแข่งละไอโอเว่นอะไรเนี่ย ไอเนี่ยได้สองร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับนี่เงินรางวัลเต็มนี่นะครับอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใครฟาร์มเก่งๆก็อย่ามาลืมมาฟาร์มแข่งกันนะครับน้องๆเบิกรถตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวผมไปดูกัน นะครับเออไม่ได้เล่น จี ที เอ นานจริงๆนะฝีมืออาจจะ drop อาจจะตกไปก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ น้องๆตกจริงฝีมือตกจริงนะครับ ฮัลโหลพี่ชายครับเบิกรถตรงไหนล่ะครับ
What?
เอ่อเบิกรถเบิกรถ คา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 
Ah, yeah, yeah.
<laughs> no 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 อีกอัน
What?
car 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 no power no power car car
Car?
yes sir
Uh, this, this car, this car.
โอเคโอเค yeah thank you very good thank you for watching โอเค ได้มอไซค์มาขับแล้วนะครับ thank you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 
Yeah, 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 yeah. You're welcome.
yeah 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 ก็คือมันนะครับจะมีทั้งคนไทยและคนเวียดนามเล่นนะครับเซิร์ฟนี้คนออนไลน์แปดร้อยคนนะเอาน้องๆเออมีทั้งไทยแล้วก็เวียดนามผสมปนเปกันไปนะครับเอออาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องคุยกันภาษาอาเซียนนะครับคือเซิร์ฟนี้นี่จับมืออ้าไอ้เหี้ยจะพูดไม่จบเลย จับมือกับอาเซียนนะครับจับมือกับอาเซียน เพื่อแบบเออพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะเออ ก็หนุกดีนะมีต่างชาติมาเล่นด้วยกับเรา เฮ้ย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 โรงเรียนอื่นโรงเรียนอื่น ครับเดี๋ยวเรา ฮัลโหลพี่ชาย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  เฮียเรียกแม่งไม่หันแม่งจะกระทืบกูสวยเพื่อนเพื่อนเพื่อนกูมาเพื่อนกูมา สักหลาดนี้เพื่อนกูมาแรงจัด เอามันดิเพื่อน มาดิมาดิ เฮ้ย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 มันทำท่าอะไรอ่ะ สวยตายหนึ่ง สวยเพื่อน สวยเพื่อน อุ้ยอุ้ยนึกว่าจะเต็มหัวแล้วแม่งไม่โดนได้ไงวะ อืม แต่ผมนะครับเอามีดแทงแม่งเลยนะครับมีดน้ำแข็งนะครับสเก็ต เฮ้ยมันจะหามุมโกงเราอย่างเดียวเลยเนี่ยไอ้นี่ อ่ะยัด ยัดแม่งเลยนะครับผม ยัดแม่งเลยนะครับผม อืมทั้งถีบทั้งยัดเนี่ย
เอ้ยพี่ดนปะเนี่ยพี่
เอ้ยใช่น้องโอ้โหช่วยกูก่อนน้องโอ้โหไอตัวเล็ก ไม่เชื่อ เฮ้ยเฮ้ยบ้านไหนเนี่ยบ้านไหนเนี่ย เฮ้ยเด็กไหนวะน่ะ ฮัลโหล
Hello, u má con xe của đây hả?
พวกเวียดนามไอ้สัตว์วันนี้กูมากำจัด ฮัลโหลอ่า
<laughs>
อ่า you fuck me
No, no,
you fuck me
no.
อันนี้ boyfriend you boyfriend you
Chị lộn quá.
ยิงแม่งเล
Ô, ô.
ย <laughs> เอ้ยผัวผัวมันจะเอาเรื่องผัวมันจะเอาเรื่องเหรอ อยู่ boxing ไหม boxing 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 ไอ้เหี้ยไม่ไม่ boxing มัน bump ซิ่งไอ้เหี้ยมัน bump รถกู <laughs> ตุจีนตุจีนไปแล้ว ไอ้เหี้ยพวกเวียดนามมันดุจังวะ ก็เมียมันได้กระจูกูอ่ะไอ้เหี้ยก็มันอ่อยกูเองไอ้เหี้ยใครจะไปรู้ เฮ้ยรถอะไรเนี่ย แม่งแต่ผมชอบโดนรถยนต์ชนไหมมันจะมีรถเหลือนนั่นนั่นนั่นคันนั้นคันม่วงอ่ะเลือน ยิงมากเลย ดูดูมันไล่ชนคนอื่นดูมันไล่ชนคนอื่นเนี่ยมันจะไล่ชนผมเว้ย ผมจะไล่ยิงมันนะดูมันไล่ชนผมผมไล่มันไล่ชนผมมันไล่ชนผม ว้า เสร็จแล้วมันจะชนผมไม่ให้ลุกเลยแล้วมันก็จะยิงผม สวยชนมันบ้างดิ ชนมันบ้างดิเออเออเออเนี่ยมันยิงกูอย่างเงี้ย มาไอสัตว์รอบนี้กูสู้แล้วรอบที่แล้วกูไม่ได้สู้นะรอบนี้กูขอได้สู้หน่อยเว้ย ฮะ ไอ้เหี้ยเวียดนามป๊อกเดียวเลยกูขอดูชื่อดิ ไม้บวกสองมันเถื่อนขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายมาเล่นขำๆอย่าซีเรียส